อะไรนะ บาบิโลนบาบิโลนอะไรมึงวะ บาบิโลนเนี่ยอย่าเล่นๆนะแต่ก่อนบาบิโลนเนี่ยเป็นแก๊งที่อยู่สยามโหดมากแก๊งนี้แต่ก่อนมีบาบิโลนโนโตเลียส จริงๆแก๊งนี้สยามทำไมกูรู้กูโดนกระทืบมาแล้วตอนเด็กอ่ะ เอ้าใครหาว่าพูดเล่นมีใครทันบ้างแต่ก่อนน่ะมีแก๊งนี้อยู่ตรงสยามจริงอยู่ข้างสเวนเซ่นน่ะกระทืบกูตรงนั้นน่ะ จริงๆจริงๆจริงๆใครอย่ามองผมตลกนะบางเรื่องผมก็ไม่ได้ตลกนะ
ที่รันฟันแทงกูเคยแล้วที่มึงเคยทำกูเคยแล้วที่เจ๊งกูมึงก็เคยทำไอ้เรื่องเร็วๆเรื่องไรย้ำกูทำมาก่อนกูทำก่อนกูไปทำก่อนกูไปถึงโอ้ย
เรื่อง ทำมาก่อน เอาได้
ทำตัวเองให้เดือดร้อนคนมองพ่อแม่ไม่สั่งสอนท่านสอนแต่กูไม่เคยฟังผิดหวังในสิ่งที่กูทำในทุกตอน
ตอน
โอ้ย สุดท้ายก็ว่างเปล่า
ใจก็ว่างเปล่าท่อนฮุกมันร้องไงวะกูจะร้อง
เมื่อกี้พี่
เอาเลยท่อนมันอ่ะ
เริ่มจากคมมีดพี่
ฮะ
แล้วพี่
แรปไปร้องไม่ได้เอาท่อนมันเมื่อกี้ใหม่
ใจรันสัน
กูเคยเล่า
กูเคยแล้วที่เจ๊งกูมึงก็เคยทำไอ้เรื่องเร็วๆเรื่องไรย้ำ
เคยทำไอ้เรื่องนี้ กูทำมาก่อน
ไอ้บ้าพี่ก็สบายใจแล้วก็จะไม่ใช่แล้วกูไม่จะมีก็พอไม่ต้องมีก็ชอบไม่จะไม่เก่งมาดอก
โอ้ พอก่อน อ่ะแต่เรื่องเมื่อกี้โนโตเลียสกับไม่ได้พูดเล่นนะเว้ยพี่ แต่ก่อนมีแก๊งนี้จริงๆ เฮ้ยผมพูดจริงแต่ก่อนมีแก๊งนี้จริงอยู่สยาม คือปลามันกินทุกอย่างปลาที่นี่คือกินทุกอย่างจริงไอหมีลงไปกินน้ำแม่งยังมันยังกินลิ้นไอหมีตกใจอย่างนี้เลย ผมนี่ลงน้ำไปเนี่ยถอดเสื้อไม่ได้ปกติเล่นน้ำชอบถอดเสื้อนะ มันตอดตกใจกูตกใจกูแบบตกใจมากแบบกำลังดำน้ำว่ายน้ำอยู่อ้อยอ้อยแม่งตอดโหดมากครับ
พี่นะครับคอมเมนต์ถามมาว่าตอดตรงไหนครับพี่มีคอมเมนต์ถามมา
ตอด มันตอดทั้งตัวถ้าใครไม่ใส่อะไรลงไปผมบอกเลยว่ามันตอดโหดมากไม่ได้พูดเล่นนะเผลออ้าปากร้องเพลงในน้ำมันเข้าไปตอดในปากเลย อ่ะ ไม่แต่นี่พูดจริงปลาที่นี่มันกินทุกอย่างแล้วเวลาคนลงไปเนี่ยมันตอดหนักมากถ้าพูดถึงเรื่องนี้ป้าตอดปุ๊บเราต้องเข้าเพลงอะไร
อย่างนี้พี่
อ่ะ
ชลวันกลมพี่จระเข้แสนดีอยู่ในถ้ำทารา หนึ่งคนนวลน้องหน้ามนคืนนี้ไม่มา
เจ้า
วันหนึ่งละสันละเดชลวันจระเข้เล่นสเกน้ามาเจอพี่แน็กอาบน้ำ
อาบน้ำ
ตูดดำดำดำละไม่ได้นุ่งผ้า
แค่นี้ มึงไม่ต้องร้องก็ได้
ล็อกไอ้หลังๆหนักพี่ไอ้หลังๆต่อไอ้ท่อนต่อนี้หนักหนักเยอะหนักเยอะหนัก หนัก
จริงเหรอ
เยอะหนักเยอะหนักเยอะ
มันหนักเกินเงี้ยเหรออ๋อ
หนักพี่หนักหนัก เอาแค่นี้
แม่งเอ้ยคนดูแม่งอยากฟังเลยกูก็อยากฟังด้วยว่าดูนึกไม่ออกจริงมันไปถึงไหน
หนักเลยพี่หนักเลย
เอาก็ร้องดิ โอเคเดี๋ยวมันจะเป็นวันสุดท้ายที่ได้ขายของ
หนักเลยพี่